สำหรับราศีต่อไปนะคะได้แก่ท่านที่เกิดราศี เมถุนค่ะระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมก็ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านอธิษฐานค่ะอาจารย์สับไพ่เก้าครั้งเลือกไพ่สิบสองใบนะคะถ้าพร้อมมาเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นเลือกไพ่สิบสองใบค่ะคำทำนายนี้ค่ะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเอ่อชาวราศีเมถุนท่านใดท่านใดรับฟังอยู่แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัวเจาะในเรื่องของมุมมองหรือเหตุการณ์ต่างๆในดวงชะตาของคุณเองนะคะสอบถามเรื่องการดูดวงส่วนตัวได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนนะ หรือท่านที่สนใจเรียนรู้ในเรื่องการอ่านไพ่นะคะยิปซีนะ เรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายใช้งานได้นะคะเน้นในการทำความเข้าใจค่ะและอาจารย์เนี่ยจะสอนให้คุณนะคะทำนายด้วยการใช้คำพูดที่เป็นบวกให้วิธีการให้แนวทางผ่านไพ่ใครสนใจเรียนรู้ร่วมกันนะคะสอบถามมานะโอเคมาค่ะ นี่คือหน้าไพ่คุณนะคะอาจารย์เริ่มมาแล้วนะชาวราศีเมถุนดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรคะต้องบอกกันเนาะเมถุนเนี่ยชาวธาตุลมนะคะลมนี่แปรปรวนอยู่แล้วค่ะขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอนเนาะตัดสินใจอย่างก็แปรเปลี่ยนได้ตลอดตามอารมณ์ตามความรู้สึกแต่ก็เป็นคนที่เรียนรู้ไวแล้วก็ปรับตัวเก่งเข้ากับทุกคนได้ง่ายนี่ความเป็นเมถุนเลยนะคะส่วนไพ่ประจำราศีบอกเลยค่ะว่าเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องภาพลักษณ์นะคะเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวเป๊ะและค่ะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยงามก็จะยิ่งโดดเด่นนะคะทำอะไรก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรอบคอบแล้วก็มีความฉลาดในตัวเองมีความสำเร็จนะคะนี่คือความเป็นเมถุนเลยนะและนี่คือหน้าไพ่ของคุณค่ะตัวตนของคุณสถานการณ์ต่างๆในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนมิถุนายนค่ะเราเริ่มต้นจากตำแหน่งที่หนึ่งตัวตนคุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญถ้าหนึ่งเหรียญมาแต่ชาวราศีเมถุนคะ เตรียมพร้อมรับฟังข่าวดีทุกรูปแบบโดยเฉพาะข่าวดีในเรื่องของการเงินรายรับรายได้อสังหาบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างลงทุนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหรือสิ่งที่เรารอคอยมานานเกิดความสำเร็จพบลู่ทางช่องทางโอกาสที่ดีหนึ่งเหรียญมาแสดงว่ามีข่าวดีเกิดขึ้นแล้วนะเตรียมพร้อมค่ะตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำคุณได้ไพ่ราชาเหรียญเป็นเด็กถือเหรียญนะคะห้าดาบและตำแหน่งความสำเร็จเป็นแปดถ้วยอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยนะคะแต่บอกเลยค่ะว่าชาวราศีเมถุนให้โฟกัสเยอะๆเลยนะคะกับโอกาสต่างๆมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือหากว่าติดต่องานนะคะงานต่างแดนงานต่างประเทศอาจจะดูลังเลขอให้มั่นใจวางแผนปรึกษาผู้รู้ปรึกษาคนที่มีความเชี่ยวชาญจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีความเหนื่อยอยู่บ้างที่ต้องติดตามต้องเดินทางหรือต้องประสานงานในเรื่องต่างๆแต่ข่าวดีมาค่ะมีความสำเร็จรออยู่อย่าลังเลนะคะขอให้มั่นใจชัดเจนในเรื่องการตัดสินใจต่างๆวางแผนทุกอย่างให้ให้รอบคอบและตัดสินใจและ action เลยนะคะเพราะถ้าคุณลังเลเดี๋ยวหนึ่งเหรียญไม่มานะอย่าลังเลกับการตัดสินใจถ้าหากแม้นว่า รู้สึกว่ามันแบบยังไม่ลงตัวก็ปรึกษาผู้รู้ค่ะ คนที่เราแบบมองว่าแบบให้ให้คำปรึกษาเราได้นะ ราชาไม้เท้าก็มาราชาเหรียญก็มาเนี่ยปรึกษาได้ค่ะ คุณจะมีทางออกที่ดี ถึงแม้ว่าจะเดินเหนื่อยหน่อย หรือต้องวิ่งเต้นต้องประสานงานแต่ข่าวดี พูดง่ายๆว่าความสำเร็จมา ติดต่องาน รองานใดอยู่สัมภาษณ์งาน สมัครงานก็จะมีทิศทางที่ดี เรียกได้ว่ามีความสำเร็จเรื่องการงานที่โดดเด่นตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ ห้ามลังเลเด็ดขาดนะอ่าเตรียมความพร้อมดีๆค่ะ เรื่องของการเงินก็จะโดดเด่นค่ะ หยิบจับทำอะไรช่วงนี้ดูมีความลงตัว เจ็ดไม้เท้านี่หมายถึง ความสำเร็จจากการลงมือทำ ทำสิ่งใดไว้ตอนนี้รอผลลัพธ์เก็บเกี่ยวได้เลยนะคะ และคุณก็กำลังวางแผนในเรื่องการเงินต่อยอดการลงทุนต่อไป เรียกได้ว่าเหมือนเอาเงินต่อยอดเงิน หรือจะมีโชคลาภด้านการเงินเกิดขึ้น หรือทำอะไรช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จ วางแผนทิศทางที่ดีนะคะการเงินค่อนข้างสะพัดเจรจาเรื่องการเงินใดๆกับหน่วยงานสถาบันด้านการเงินก็จะมีความสำเร็จ การเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ก็วางแผนต่อยอดดีๆค่ะ รอโชคลาภโชคลาภก็มารอเรื่องการเงินใดๆการเงินตอนนั้นก็มานะคะ เรียกได้ว่าข่าวดีเกิดขึ้นทั้งเรื่องของการงานและการเงิน อย่างเดียวที่เราต้องเตรียมพร้อมคือชัดเจนกับการตัดสินใจในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นค่ะ ความรักคนมีคู่เดอะสตาร์มาค่ะ เป็นช่วงเวลาของการปรับความเข้าใจส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันที่ทางดีค่ะ ใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์หากว่ามีเรื่องอึดอัดใจไม่เข้าใจกันก็จะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นในครอบครัว จะมีทิศทางที่ดีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของอสังหาที่ดินบ้านที่อยู่อาศัยกำลังรอขายกำลังรอซื้อขายอะไรบางอย่าง ก็จะมีทิศทางที่ดีเกิดความลงตัวนะคะ มีอะไรบางอย่างเป็นข่าวดีเกิดขึ้นในครอบครัวความสัมพันธ์ค่ะ คนโสดค่ะ พบใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือ support ในเรื่องต่างๆนะ เข้ามาดูแลเข้ามาห่วงใยเป็นที่ปรึกษาเรา แนวโน้มก็จะได้เรียนรู้การเปิดใจศึกษาซึ่งกันและกันทิศทางดีค่ะ เรียกได้ว่าการงานก็โดดเด่นการเงินก็ลงตัวมีข่าวดีความรักก็ค่อนข้างชัดเจนมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าขอให้ชัดเจนกับทุกการตัดสินใจให้มั่นใจเชื่อมั่นตนเองค่ะ สุขภาพร่างกายค่ะ โรคปวดหัวเนาะโรคไมเกรนโรคหวัด ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้องพักผ่อนเยอะๆค่ะเนาะไม่งั้นคุณจะต้องมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการดูแลตัวเองเนาะติดต่อเรื่องงานใดๆกับใครที่มีอายุน้อยกว่านะ ขอให้รอบเพิ่มความรอบคอบหน่อยค่ะ หรือจะมีใครบางคนยื่นความช่วยเหลือให้คุณก็เรียกได้ว่าทิศทางดีอยู่แต่ระวังเรื่องสุขภาพหน่อยละกันนะคะ ดวงเปิดทางโชคดีเรื่องการเงินโชคลาภเกิดขึ้นเนาะนี่ดวงชะตาของคุณค่ะชาวราศีเมถุนค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนมิถุนายนฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ